Project นะครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามนะครับสำหรับคนที่ถามกันเข้ามานะครับ ก็สวัสดีนะครับ คนที่ถามเข้ามานะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของการทำโปรเจกต์เลยใช่ไหมครับในแต่ละคนเนี่ยเห็นถามในช่องมาเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ถาม ถามมาว่าเออพี่ครับเอ่อ ถ้าเราจะทำอย่างนู้นจะทำอย่างนี้ได้ไหมนะครับ ที่ มีคำถามถามกันเข้ามานะครับ ในช่องเกี่ยวกับโปรเจกต์นักศึกษาหรือว่าโปรเจกต์ Arduino พวกนี้ครับ อ่ามีอยู่ คลิป คลิปหนึ่งนะครับที่ถามกันเข้ามานะครับว่า ถ้าเรา ทำแบบนี้ได้ไหมอ่า ก็คือเป็นคลิปที่เกี่ยวกับ การสั่งงานด้วยเสียงนะครับ เป็นบอร์ดสั่งงานด้วยเสียง นะครับ Voice Recognize นะครับ ที่ถามกันมา อ่าก็สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดี
นั่งอยู่นี่ก่อน
สวัสดีนะครับ สวัสดี มาสงสัยคนไม่เยอะ อ่าใครที่ถามมาในช่องก็รายงานตัวด้วยนะครับ รายงานตัวด้วย อืม ก็มีถามมาในช่องด้วยนะครับ มีถามมาในช่องก็คือ <coughs> ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี ขอเปิดเพลงนิดนึงนะครับ อ่า พอดีมีคนถามมาในช่องนะครับว่าเกี่ยวกับ ไอ้คลิปบอร์ดเสียงนะครับว่าทำยังไงนะครับ มีคนถามมาในช่อง ก็คือบอร์ดเสียงตัวนั้นนะครับ ก็ สามารถ ที่จะอัดได้หมดนะครับ คือบอร์ดตัวนั้นน่ะ มันอัดได้หมดเลยนะครับบอร์ดตัวนั้น เดี๋ยวผมจะหาคำถามนะครับ ขอปิดเพลงนิดนึง มีน้องคนหนึ่งถามว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าเข้าไปในช่องก่อน คลิปคลิปอะไรคลิปที่เกี่ยวกับเปิดปิดไฟด้วยเสียงอ่ะตัวนี้เออเจอละ เนี่ย มี มีคำถามหนึ่งนะครับวันนี้ ไหนแล้วเนี่ย อืม อ่ามีถามว่าตัวโมดูลบันทึกเสียงราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวโมดูลตัวนี้นะครับบันทึกเสียงก็ หกร้อยประมาณหกร้อยนะครับ ซื้อใน Shopee ก็ได้นะครับโมดูล คำสั่งเสียงเนี่ยโมดูลคำสั่งเสียง ปิดเพลงนิดนึง อืม แต่ทั้งชุดนะครับประมาณพัน พันห้า พันหก พันหก พันเจ็ด นะครับ ทั้งชุดเนี่ย อืม ก็สวัสดีนะครับ พบกับช่องของผมนะครับ คือช่อง Arduino Project นะครับ ก็จะเป็น อ่า ช่องที่เกี่ยวกับการสอนนะครับ สอนเขียนโค้ดเขียนอะไรพวกนี้ แล้วก็มีพวก อ่า คลิปที่ถ่ายไว้เล่นๆนะครับ พาไปนู่นพาไปนี่นะครับ ก็อยากให้ ให้มันเข้าถึงท่านผู้ชมได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ เกี่ยวกับช่องของผมนะครับ อืม มีคำถามถามมาได้นะครับ เห็นหลายคนก็ถามมาในช่องเยอะเหมือนกันนะครับ หลายคนถามมาในช่องเยอะเหมือนกันนะครับ อ่า เกี่ยวกับโปรเจกต์ จะทำโปรเจกต์อะไรพวกนี้ครับ เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็น Gitbyte นะครับ เรียกบอร์ด Arduino นะครับ Arduino Arduino ตัวนี้ อืม อ่า นี่บอร์ด Arduino นะครับ สำหรับคนที่เริ่มต้นศึกษาเกี่ยวกับการทำโปรเจกต์อะไรพวกนี้ โปรเจกต์นักศึกษา โปรเจกต์ น้องๆ มสี่ มห้า นะครับ วิชาโครงงานก็จะใช้บอร์ด Arduino เยอะเหมือนกันนะ ตอนนี้วิชาโครงงาน น้องๆ นะครับ น้องๆ นักเรียน มสี่ มห้า มหก หรือว่าไม่ ไม่ว่าจะเป็นปวช เหมือนกันนะครับ ตอนนี้แข่งสิ่งประดิษฐ์ใช่ไหม อ่า แล้วก็โปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ด้วย โปรเจกต์จบ โปรเจกต์อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะใช้ Arduino เยอะนะครับ ตอนนี้ อืม ก็ช่องของผมนะครับ ก็สอนเกี่ยวกับพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ก็มาศึกษาดูได้จากในช่องได้เลยนะครับ สอนตั้งแต่พื้นฐานเลยจริงๆนะ พื้นฐานตั้งแต่ทำไฟติดดับนะครับ ไฟติดดับ สอนพื้นฐานจริงๆนะครับ สอนไฟติดดับอะไรพวกนี้ คือพื้นฐานไฟติดดับก็เป็นศูนย์กับหนึ่งถูกไหม อ่า ก็จะเป็นพื้นฐานเกี่ยวกับระบบโปรแกรมต่างๆนะครับ ระบบคอมพิวเตอร์ ระบบไฟฟ้า ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็จะเป็นพื้นฐานของทุกสิ่งนะครับ แล้วของระบบดิจิตอลนะครับ อืม ตอนนี้นะครับ ขออาศัยเขียนโปรแกรม Arduino เข้าไปนะครับ เป็นภาษา C plus plus นะครับ ก็คือภาษาคอมพิวเตอร์นั่นเอง ที่ยังไงมนุษย์สร้างขึ้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ถึงจะเป็นภาษาคอมแต่อาศัยมนุษย์เนี่ยเขียนลงไป อาศัยคนกำหนดว่าโอเค คำสั่งนี้แปลว่าอะไร คำสั่งนี้แปลว่าอะไร แบบนั้นนะครับ ก็คือ อ่า ไว้ทำอะไร ควบคุมระบบอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ ตัว Arduino เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรถบังคับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะครับ <chuckles> อ่าตอนนี้นะครับก็ อ่ามีคำถามนะก็ตอนถามว่า ถามว่าอะไรนะตอนนี้ครูสอนอะไรอยู่นะครับเห็นใช้กินไปสอนใช่ไหมอ่าตอนนี้สอนอยู่มัธยมนะครับโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งนะครับก็สอนเกี่ยวกับ โปรแกรมด้วยนะครับเพราะว่าอ่ามัธยมนี้ก็จะเรียน ตัวบอร์ด GitByte นะครับเป็นของคนไทยนะครับของ Nextech นะครับ แล้วก็อืม นั่นแหละ Nextech นะครับเป็นคน คนริเริ่มที่จะใช้บอร์ด GitByte นะครับ GitByte ก็คล้ายๆบอร์ด Microbit ใช่ไหมของอังกฤษหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าของอังกฤษหรือเปล่าของ Microbit อ่ะ แต่ที่มัธยมเนี่ยเขาใช้บอร์ด GitByte กันนะครับเพราะว่ามัน เป็นการเขียนแบบ ลากวางนะครับลากต่อกันแบบเลโก้ลากไปต่อลากไปต่อแล้วก็ เป็นภาษาไทยด้วยนะภาษาไทยเลือกได้เลยภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ก็นะสะดวกสำหรับเด็กๆนะครับต่อปุ๊บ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 ต่อตามก็ทำงานได้เลยนะครับ บอร์ด GitByte ตัวนั้นนะครับ อืม วันนี้ก็มาตอบคำถามนะครับเห็นถามกันมานะครับในช่องว่า เกี่ยวกับปัญหาต่างๆนี่แหละปัญหาต่างๆที่ เกี่ยวกับ Arduino เกี่ยวกับพวกการเขียนโปรแกรมควบคุมการสั่งงานด้วยเสียงอะไรพวกนี้ เห็นถามกันมาในช่องนะครับก็ ก็เผื่อผ่านมาเห็นก็ถามในนี้ได้นะครับจะได้ตอบให้เลยนะครับเพราะว่า บางทีเออไม่มีเวลา <laughs> เข้าไปพิมพ์นะครับจะมีเวลาไลฟ์สดเออยังไง อืม ตอนนี้เห็นมีบอร์ด บอร์ดอะไรนะบอร์ดของ Raspberry Pi Raspberry Pi ที่เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์นะ Pi Pi อะไรสักอย่าง นะที่ เป็นบอร์ด ARM Cortex ตัวนั้นโอ้แรงนะ แต่ยังเขียนโปรแกรมไม่เป็นนะตัวนั้น ว่าจะลองดูเหมือนกันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทตัวนั้นนะตัวนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เห็นในร้านค้าออนไลน์เขาเขาขายอยู่นะครับเป็นบอร์ดตัวใหม่ของ Raspberry Pi ไว้ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ อืมเขียนโปรแกรมน่าจะเขียนแนว Python นะ อืม อืมชอบ อืม แอล อี ดี Matrix ใช่ปะ <laughs> ครับใช่ครับ ต้องอ่านหนังสือสอบด้วยครับผม <laughs> ข้างหลังนี่ตั้งแต่รอบก่อนแล้วยังสอบไม่ติด <laughs> พอดีเพิ่งได้ใบประกอบมา เรียนห้าปีนั่นแหละแต่ ก็ก็ก้ำกึ่งว่าจะได้ใบประกอบทันหรือเปล่าช่วงนั้นนะครับช่วงช่วงเมษาเนี่ยเป็นโน้ตเกี่ยวกับ ข้อสอบครูผู้ช่วยเลยนะครับเกี่ยวกับระบบ การเป็นการเป็นราชการที่ดีอะไรพวกเนี้ย
ใจเลยจริงๆให้เธอเป็นหญิงที่ดีที่สุดที่ฉันนั้นเคยเจอมา
ระบบระเบียบ บริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ก็ การแบ่งส่วนราชการ
ยอมให้เธอเป็น my queen ให้เธอเป็น
นะครับ ก็ก็โน้ตไว้
queen ของฉันคนเดียวและฉันก็คือราชาเธอเดินไปกับโจรสลัดที่รถมันแค่
นะครับ สอบนี้ก็จะสอบเองนะครับ ยังไงก็ต้องสู้ต่อไปนะครับสายครูนี่
ฉันมีพระราชวังและทรัพย์สมบัติ
ต้องสอบให้ให้ได้นะครับจึงจะโอเค
ขอให้เธอยอมจะทำทุกอย่างเพื่อเธอ
ในระดับหนึ่ง มีคำถามว่าอะไรนะแอล
ทิ้งฉันไปฉันไม่อยากเชื่อเลย
อีดี
เธอต้องการสิ่งใด
Matrix ใช่ไหมเขียนให้แสดงข้อความยังไง
ฉันจะให้ทุกอย่าง
คือเรานึกถึงตาราง Excel เลยนะ
ขอแค่เพียงเธอมีใจ
นึกถึงตาราง Excel นะครับ
อย่าทิ้งฉัน
ก็เป็นเลขศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งถ้าอยากให้
ได้เปล่า
ถ้าอยากให้ดวงไหนติดใช่ไหม
นั้นเธอหญิงเธอเป็นคนในฝันเธอคือคนที่ฉันนั้นต้องการ
ก็ หนึ่งนะ ถ้าอยากให้ดวงไหนดับก็ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ใน Excel เราลอง
เขาจะทิ้งฉัน
ลองทำตาราง Excel เป็นสี่เหลี่ยม
ไหมมันคือสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจ
ให้เท่าเท่ากันดูนะครับ
จับมือถือแขนรักกันเอง
มันเป็นตารางอ่ะนะ
เสียดายเธอไม่ใช่
ก็
girlfriend มันผิดที่รักที่มันไม่ชัดเจน
เป็นจุดจุดจุดเมทริกเป็น dot matrix
ส่วนทางไปคนละเลนความรักของเราคงจะสายไปในใจเธอไม่มีสายใย
นะครับเป็นพิกเซลนั่นเองพิกเซล มันก็จะกลายเป็นข้อความเป็นรูปร่างนะครับ
วันนั้นที่เธอไปบอกใครที่ฉันไม่เห็นก็แค่ลองใจฉันยังจำความรัก
อืม แต่ถ้าใช้ GridBite เนี่ยมันใส่ข้อความไปได้เลยนะครับ
ที่เธอไม่กลับมาความรู้สึกข้างในฉันยังคงให้เธอคนเดิมที่หายไปกับตาอยู่กับเขา
แต่ได้เฉพาะภาษาอังกฤษนะ บอร์ด GridBite ตัวเนี้ย ได้เฉพาะภาษาอังกฤษตัวเลขเครื่องหมายอะไรพวกเนี้ยก็จะได้ภาษาไทย
เขาได้เป็นอย่างไรหยดน้ำตาที่มันรินไหลฉันคิดถึงเธอฉันได้ไหมมองดูท้องฟ้าดวงดาวยังคู่ใจมองที่ฉันทำไมไม่พูดจาเธอนั้นคิดถึงเธอไม่ได้รักกันเธอไปรักมันฉันเองก็แซดเลยฉันมีเพชรพลอยแล้วก็แหวนเงินทองมามอบให้เธอได้มากกว่าเธอต้องการเป็นภาษาหรือไม่มาฉันสามารถให้เธอได้ทุกอย่างไม่เข้าใจเลยจริงๆให้เธอเป็นหญิงที่ดีที่สุดที่ฉันนั้นเคยเจอมายอมให้เธอเป็น
อักขระมันจะเขียนยากนะครับมันจะ มันจะมี สระล่าง ไม้อากาศพวกเนี้ย มันก็จะ ต้องดัดแปลงเอาเองนะครับ <laughs>
my queen ให้เธอเป็น queen ของฉันคนเดียวและฉันก็คือราชาเธอเดินไปกับโจรสลัดชีวิตมันแค่คาบสีฉันมีพระราชวังและทรัพย์สมบัติให้เธอครองขอให้เธอยอมจะทำทุกอย่างเพื่อเธอแต่เธอทิ้งฉันไปโดยฉันไม่อยาก
ใช่ ใช่ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมที่เข้ามาเห็นนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ใช่ใช่รอบก่อนก็สปทนะครับที่สอบนะสปทสอบก่อนก็สอบไปก่อนนะ <laughs> ครับอาชีวะเปิดรับไปแข่งขันใช่อาชีวะผม มันด้วยระบบที่ คือ สังคมมันน่าอยู่นะครับ งานมันไม่ค่อยเยอะนะครับอาชีวะนะมันอยู่สบายนะ แต่ ความก้าวหน้ามันไม่โอเคนะสอบไออาชีวะนะ แต่สปทมันสอบสอบไวสอบทุกปีนะครับ โอเคกว่าเลย ก็เลยเออ ก็เลยอยู่สปทสปทตอนเนี้ยอยู่สอนโรงเรียนโรงเรียนรัฐนะ อาจารย์จ้างโรงเรียนรัฐอยู่นะครับ
กลางคืนโคตรเหงาอยากจะหาคนปลอบใจ
อืม ความก้าวหน้ามันโอเคกว่าถ้าพูดถึง
แล้วมันจะมีบ้างไหมและใครสักคนคอยห่วงใย
ความก้าวหน้านะครับมันโอเคเลยแหละ โอเคกว่าอาชีวะเยอะนะครับ
และถ้าหากเป็นเธอก็ดีเป็นความสุขของฉันสักที
อาชีวะมัน นานๆจะสอบที
จะดูแลหัวใจตรงนี้ดีที่สุดนะจำไว้
นานมากเลย <laughs> รอบพิเศษก็ยังไม่ได้สอบเลยนะ
โคตรเหงาอยากจะหาคนปลอบใจ
ผมเพิ่งมาทำงานได้ปีหนึ่งเองนะเพิ่งมาได้สอนได้ปีหนึ่ง
จะมีบ้างไหมและใครสักคนคอยห่วงใย
เพิ่งเพิ่งจะถึงปีนะปีนี้นะถึงปีพอดีนะครับ
เธอบัญชีอะไร ฉันจะโอนถึงหน้าตาของฉัน เหมือนกับโจร
ก็
แต่เธอเบอร์อะไร ฉันจะโทร
รอบน่าจะได้สอบ
และจะไม่ฉันเหงา
เอ่อสปทครั้งที่สองนะครับ
ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งลาใส่ใจไอ้ในนะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนา
ครั้งแรกก็สอบไปแล้วยังไม่ผ่านนะโอ้โห ยากมากเลย ภาคกอนะ ภาคคอผ่านเนี่ย ภาคขอผมผ่านนะ ผมสอบ
และอายขอสัญญาว่าจะไม่เพียงแต่น้องนาเธอบอกเธอเป็นสกอยเธอเลยไม่ชอบเด็กแรป
สายคอม สาขาคอมนะฮะ ภาคกอติด ติดหลายอย่างมัน อังกฤษเราก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ <laughs> พื้นฐานเดิม
เธอฟังแต่เพลงนี้แต่เธอไม่ค่อยฟังเพลงแทรป
อังกฤษอะไรพวกเนี้ย
ถึงกับร่างหน่อยมันโดนต่อยด้วยหมัดเย็บ
คณิตก็พอไปได้
ทำไมมีเวลาขอตัวไปแว้นก่อนแป๊บ
นิดนึงไม่เยอะ
ในใจไม่อยากจะแซบเพราะนี่มัน
อืม ยากจริงๆยากจริง
Happy New Year ตัวเธอแต่งตัวสวยร้อนแรงเสียยิ่งกว่านิวเคลียร์เลยอยากให้เธอมาเฝ้าและเข้ามาเป็นเด็กนิวเฮียไม่มีความโศกความเศร้าเพราะเอาไปเดากับนิวเมียอยากจะเข้าไปจีบเธอใครเข้ามาก็หลีกเลยเธอบอกผมมันอย่างเชยไม่รู้จริงเธออย่าเลยก็ปากนิดจมูกหน่อยโอ้ยมันกินใจช่วยน่ารักเบาๆหน่อยโอ้ยเธอเกินไปสตาร์บัควันละหน่อย
ๆก็สู้ต่อไปนะครับสู้ต่อไป ก็มาทักทายนะครับวันนี้
เดี๋ยวผมพาไปไปน่ารักไกลๆหน่อย
มาทักทายนะครับ ใช่อาชีวะรอบคนในสามปีเพิ่งสอบจะประกาศผลแปดมีนา
โอ้ยเธอตาตายเธอชอบทำยังไงก็ชอบ มองอีกสักกี่รอบในใจก็มีแต่คุณทุกรอบให้บอกทุกวันยังไหวแล้วคุณจะฟังฉันไหม
เออ แปดมีนาเออจะจะแปดมีนาแล้วเออเพิ่งสอบไปใช่ไหม
ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่คุณไม่ต้องสงสัย
รอบพิเศษอะนะ รอบพิเศษ
นอนคืนนี้ช่วยส่งข้อความ
รอบกรณีพิเศษก็คือต้องทำงาน ใน
ห่างเพียงนิดใจอย่า
ในสายครูด้วยนะมันบังคับ
วาง
ปีเนี้ยไอ้อาชีวะมันบังคับใช่ไหมต้องทำงานเป็นครูเท่านั้น
เพียงแป๊บนึงไม่ได้นะเธอรู้ว่าเธอสำคัญแค่ไหน
ถ้าฝ่ายอื่นมันมันจะไม่รับถูกไหม ฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายโสต
ไม่ใช่แบบนั้นพี่ไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
ฝ่าย ดูแลคอมอะไร
ที่ไม่ใช่นั้นครับขอโทษแค่อีกสักครั้งนะก็แค่ได้แค่แต่
มันจะไม่รับมันจะบังคับปีนี้มันจะ ยุ่งยากนิดนึงก็คือ
ให้เธอไม่อยู่ด้วยกันครับรักเราไม่มีแบบนั้น
ต้องทำงานเป็นครูสอนอยู่อะอาชีวะจริงๆ
มีเธอก็ต้องมีฉันนะถ้าพี่ Sorry นะน้องเป็นคนดีไม่มีเงินมีทองมีแค่ใจที่จะไปจ
ครูสอนอยู่สามปีมันถึงจะรับอะนะ อืม
เธอคนสวยคงไม่หันไม่มอง มันก็มีแค่น้องใจของพี่มีแค่หนึ่งมีสองเธอไม่ใช่น้องของมันลองแต่เราอย่าไปคู่และครองเพราะรักเธอเท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้คอย take care ดูแลแค่เวลาที่ร้องไห้
แต่ไม่รู้ว่าอ่าข้อสอบมันมันมันเป็นยังไงแนวไหนนะครับผมภาคก ภาคขอเหมือนกันใช่ไหม ไม่รู้ว่ายากเหมือนกันหรือเปล่า สกท ก็บอกกันเลยว่ายากนะครับไม่ง่ายไม่ง่าย ไม่ง่ายเลยถ้าง่ายคน
เธออย่าได้กลัวว่าฉันจะหนีไปไม่ไกล
ถ้าง่ายติดไปแล้วนะ
แค่เธอเท่านั้นที่ฉันคนนี้จะมีใจ
อืม
เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์ขนาดน่าหลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรักพระจันทร์ขนาดน่าหลงไหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้ใน
โอเค ก็ไลฟ์มาประมาณ สิบห้า สิบหก นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ก็ค่อยค่อยว่ากันอีกนะ คลิปวิดีโอหน้า
ที่ไหนทำอะไรหรืออยู่กับใครเธออยู่ไกลหรือไกลและเดี๋ยวตัวฉันจะตามไป
โอเค แล้วก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ โอ้โห พอจะปิดไลฟ์นี่คนมาเยอะเลยนะครับผม <laughs> คนมาเยอะนะครับ ก็
ไม่ว่าตัวเธอนั้นหนาวหรือ
ถามคำถามมาได้นะครับผม ก็เห็นถามมาในช่องเยอะเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับคำถามพวกการทำโปรเจกต์อะไรพวกนี้ครับ ก็ถามมาได้เลยนะครับ
ฉันลอยและจะได้ไหม
อืม ถามมาเลย ตอนนี้อ่ะผมอะไรได้หุ่นยนต์มานะ ตอนนี้ได้หุ่นยนต์พวกหุ่นยนต์ไม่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 ได้สเปคสูง ไว้ไว้เรียนรู้เริ่มต้นนะครับ หุ่นยนต์ประมาณเนี้ย ได้มาสิบตัวนะครับ พอดีทำค่าย ค่ายหุ่นยนต์อยู่นะครับ ก็เลยได้มาสิบตัวนะครับ ของ เป็นจัดเป็นค่ายนักเรียนเรียนรู้นะครับ ก็ประมาณเนี้ย เซตประมาณเนี้ย ก็คือไว้เรียนเรียนรู้เบื้องต้นนะครับ ไม่ได้ ไปแข่งขันอะไรก่อนนะครับผม ก็เป็น เป็นเบื้องต้นนะครับ หุ่นยนต์ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวจะสอนนะครับ ทำหุ่นยนต์เบื้องต้นนิดหน่อยนะครับ พวกหลบหลีกสิ่งกีดขวาง พวกเดินตามเส้นอะไรพวกเนี้ย ฝึกแบบ ให้รู้หลักการเบื้องต้นนะครับ ให้มันเคลื่อนไหวไปตามเงื่อนไขที่เราสั่งงาน ก็จะทำคลิปสอนอีกทีนะครับผม อืม มันผมว่ามันน่าเรียนรู้นะครับ น่าสอน อืม น่าโอเค เป็น เป็นโปรเจกต์ เป็นโปรเจกต์ไปนะครับ เพราะพื้นฐานผมได้สอนไป มากพอสมควรนะ พื้นฐาน สิบ กี่คลิปละ เจ็ดแปด คลิป แปด แปด คลิปนะ แปด คลิปที่เป็นพื้นฐานการเขียนโปรแกรม Arduino เบื้องต้นนะครับ อืม
ได้ไหมยังคงติดเธอเรื่อยไปจะอยู่ไกลๆไม่ต้องห่วง
เพราะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงมีค่ายวิชาการด้วยนะ สัปดาห์หน้าก็จะเป็นค่ายค่ายวิชาการ ผมก็ทำค่ายหุ่นยนต์นะครับ ให้เด็กๆต่อสายตอนนี้ ต่อสายแล้วก็วิ่งกันนะครับ ให้ให้หุ่นยนต์วิ่ง หลบหลีกสิ่งกีดขวางใช้อัลตราโซนิกอะไรพวกเนี้ย ก็ เดี๋ยวอ่าถ้ามีโอกาสก็ถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ โอเค วันนี้ก็ ประมาณ สิบแปด นาทีนะครับ ก็ทักทายนะครับ ก็อืมถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ถามถามมาภายหลังได้นะครับวันนี้ก็
เสียเงินเท่าไหร่ จะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายดุจคนหัวใจล่มสลายคงคิดถึง
ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ